สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปต่อที่เราเรียนเมื่อวานนะคะ คลิปนี้จะไม่มีเสียงน้องนะคะ เพราะว่าที่คุณครูอัดให้เมื่อวานนี่มันไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันโดนตัดไปนะคะ หน้าจอมันไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวคุณครูอัดให้ใหม่นะคะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ข้อ สิบสอง เนาะ ข้อ สิบสอง ข้อแรกนะคะ 설명으로 옳은 것 นะคะ ตรงนี้ข้อใดอธิบายถูกต้องนะคะ อธิบายเกี่ยวกับอะไร 한국의 사회보험 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 사회보험 เนี่ยก็จะมีอะไรบ้างคะ มีหนึ่งอะไรเอ่ย เอ่อ เพียงวอนนะคะ ถ้าเพียงวอนก็ต้องเป็นอะไรคะ กุกมินคอนคังโพฮอมใช่ไหมคะ ต่อไป คอนคังโพฮอมมันคืออะไรนะคะ คอนคังโพฮอมก็คือตอนที่เราอ๋อไม่สบายนะคะ อา풀 때 อืมก็ไปโรงพยาบาลนะคะ เพียงวอนนี้ค่ะอยู่ เพียงวอนชีริโอนะคะ ชีริโอรื่น ปัตตา 받으면 นะคะ 어 일부 지원 받을 수 있다 นะคะ ก็คือว่าได้รับค่ารักษาพยาบาลช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ก็มีการช่วยเหลือบางส่วนนะคะ 일부 นะคะ 지원 เอ่อหรือว่า 일 일부 หรือว่า หรือว่าเราจะเรียกว่า 적게 ก็ได้ค่ะ 적게 비용을 낼 수 있어요 นะคะ 적게 비용 내다 อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือกุงมินคอนคังโพฮอมนะคะ ต่อไปซันนอบเจเฮโพฮอมนะคะ อันนี้ก็คือเฮซาหรือว่าที่ไหนจิกจังก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าซันเจเนาะ ซันนอบเจเฮโพฮอมโพซังโพฮอมนะคะ ก็ซันเจโพฮอมเนี่ย ก็คือเอ่อ 일할 일할 때 다치면 ก็คือเอ่อก็สามารถขอรับนะคะ ขอรับเงินเงินช่วยเหลือตรงนั้นได้นะคะก็เพียงวอนในคัลเตหรือว่าอินคือเจ็บในงานนะคะอันนี้ 일할 때 다치면 นะคะ 지원 받을 수 있다. 도움 지원을 받을 수 있다. ก็กรณีที่เราต้องหยุดงานจากการบาดเจ็บจากที่ทำงานอะไรเงี้ย เราสามารถได้รับได้รับความช่วยเหลือจากตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปโคยงโพฮอมนะคะ ก็คือโคยงเนี่ยตอนที่เราเฮโกนะคะตอนที่เราอิลคือมันดุลแต่ค่ะ 그만둘 때 어, 새로운 직장 นะคะ 구할 때 นะคะ 구할 때 ก็กี่เดือนกี่เดือนช่วงที่เราไม่ได้งานเนี่ยค่ะ เราสามารถขอรับชีวอนกึมได้นะคะ 받을 수 있어요 อันนี้เราเรียกว่า 한국의 사회보험 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเรามาดู detail ทีละข้อนะคะอ๋อ 병원에 갈 때 국민연금 อันนี้ไม่ใช่นะคะ 국민연금 เนี่ยก็คือ 은퇴 นะคะ ก็คือ 은퇴 หรือว่า 육십 세 어, 될 때 되면 일 더 이상 할 수 없어요. เพราะว่าไม่ค่อยมีบริษัทไหนจ้างแล้วนะคะ ดังนั้นเราสามารถได้รับเบี้ยชราภาพนะคะ นั่นเองหรือเงินกองทุนทุกเดือนทุกเดือนจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราเสียชีวิตปุ๊บเงินตรงนี้ก็จะหมดไปนะคะ 국민연금 ตรงนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับ의료비นะคะ ดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกเนาะ 건강보험 회사에서 일을 하다가 다치면 보상 어, 주는 것이다 อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอ๋ออันนี้เป็น산재보험เนาะนะอันนี้เราเรียกว่าซันเจ อันนี้เราเรียกว่า국민건강ส่วน산재보험นี่เออเนี่ยค่ะ정년 퇴임ตรงนี้คือเราเรียกว่าตอนแก่แล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้เป็น국민연금นะคะ ข้อนี้ก็ไม่ถูก ดังนั้นข้อที่ถูกได้จะเป็นตรงนี้เนาะ 일정 기간 동안 도움을 받을 수 있다 อะไรคะเอ่อ 회사에서 해고 นั่นเองนะคะนี่คือ국민โคยงโพฮอมนั่นเองนะคะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ สิบสาม นะคะ สิบสาม 공공부조 ค่ะ 공공부조 설명으로 옳은 것 เอ่อ 공공부조 เนี่ยก็คือชอโซดึกนะคะจ่านั่นเองนะคะ ก็คือเอ่อรายได้ต่ำกว่ามาตรฐานนั่นเองนะคะ โมคือปกติให้ดังนี่จะเป็น 한국인 นะคะ 한국 อ๋อ 한국 국적 นะคะ 한국인 นั่นเองนะคะ 외국인 ได้ไหมได้ค่ะ 결혼 이민자 นะคะ แล้วก็คนที่ 외국인 ที่ได้รับ 외국인 นี้ 한국 국적 นะคะ 한국 국적 เนี่ยจะได้รับยังไงนะคะ ก็คนที่มีมีมีลูกอะค่ะ มีลูกที่ I นะคะ I 아이가 한국 국적 คาจิโก ที่เป็นยังเป็นฉาเนียวอยู่นะคะ ยังเป็นเด็กที่ไม่บรรลุนิติภาวะ ดังนั้น เวกุกิน ตรงเนี้ยมาเป็นโทลโบ โทลโบดะ โทลโบดะ นั่นเองนะคะ ก็สามารถได้รับฮันกุกุกจอกได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ดังนั้นก็จะได้รับ ถ้าเกิดว่ารายได้ต่ำ เขาก็จะได้ตรงเนี้ยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีคนลี้ภัยด้วยค่ะ นันมินอินจองจ่านะคะ อินจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนตรงนี้ อุดหนุนเป็นตัวเงินนะคะ ชีวอนกึ่มนะคะเซงเซงเกบีนะคะอืมนั่นเอง ดังนั้นเรามาดูทีละข้อนะคะ ข้อใดอธิบายถูกต้อง โอรึนกอดนะ ข้อแรกนะคะ 모든 외국인 공, 공부조는 받을 수 없다 ไม่ใช่นะคะ ได้รับได้นะคะ 결혼 이민자 한, 어, 한국 사람, 어, 외국 사람인데 한국 국적 아이가 돌보 한 사람 นะคะ แล้วก็นันมินนะคะ สามารถรับได้ 한국 교육 한국어 교육 นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคงกงพูโจนะคะ อันนี้อยู่ที่ทามุนฮวาเซ็นทอนะคะ หรือว่า KIIP ต่อไป 원칙적으로 ตามกฎตามกฎเกณฑ์แล้วเนี่ย 공공보조는 한국 국민 เห็นไหมคะ 한국 국민만 적용된다 ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ซึ่งสามส่วนนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม นี้ก็ถือว่าเป็นฮันกุกคุงมินนะคะ ต่อไปฮันกุกสรามรามยอนโซดึก상관없이 지원받을 수 있다 คนรวยรับไม่ได้นะคะ ตรงนี้เขาได้แค่ชอโซดึกชึ่งนะคะ เท่านั้นนะ ต่อไปข้อสิบสี่นะคะอ๋อ 옳지 않은 것 ข้อใด 옳지 않은 것 ข้อใดไม่ถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง การใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย 안전한 생활 위한 방법 นั่นเองนะคะ ดังนั้นจะต้องมีการหนึ่ง 재난 ต่างๆนะคะ 재난 프로그램 อันนี้เป็นกุกกานะคะของกุกกา ของรัฐบาลนะคะ 참여해요 แล้วก็มี훈련해요 แล้วก็มีอ๋อมี전화신고นะคะ 재난 어 아니면 사고 할 때นะคะ มี신고ด้วยนะคะ มี 신고ด้วย전화번호 อันนี้เราเรียกว่าการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ เรามาดูทีละข้อนะ 국가재난관리 국가재난관리 담당하는 기관은 법무부. 여기는 법무부 아니에요. 어, 행정 안전부นะคะ เป็นกระทรวงเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยของชาตินั่นเองนะคะ ต่อไปเอ่อ 재난 대응 안전 한국 훈련นะคะ ก็มี훈련 적극적으로 참여ก็ต้อง참여ถูกต้องนะคะ 재난이나 사고나 발생하면 긴급신고 전화นะคะอ๋ออันดับแรกเลยถ้านึกอะไรไม่ออกก็หนึ่งหนึ่งเก้าเลยค่ะนะคะ เบอร์โทรฉุกเฉินนะคะ ต่อไป평소의 위험 시설을 발견하면 안전신문구นะคะ 신고할 수 있다 จะมีสถานที่รับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ อย่างเช่นภัยพิบัติต่างๆนะ แผ่นดินไหวหรือว่าเกิดอุบัติเหตุหมู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นอ๋ออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นนะคะ การความปลอดภัยในชีวิตในการดำเนินชีวิตนะคะ อย่างเช่นตอนที่ล่าสุดนี้ก็อีแทวอนนะคะ อีแทวอนซาโกก็ก็โทรแจ้งไปที่นี่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสิบห้านะคะ ก็옳지 않은 것อีกแล้วอะไรเอ่ย 한국에서 집을 구할 구하는 방법นะคะ อันดับแรกต้อง부동산อ๋อแล้วก็ต้องมี집 계약서นะคะ แล้วก็โพจึงกึมนะคะ เรื่องโพจึงกึมก็ต้องมีการลงอิลจองในจาให้ชัดเจนนะคะ ดังนั้นก็ต้องไปจองไปคุยกับเพื่อนแล้วก็สัญญากันเองไม่ได้นะคะ แล้วก็โอเค เรามาดูทีละอันเลยนะคะ 전세로 집을 구하는 방식 한국에서만 사용한다 อันนี้ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามีแต่ที่เกาหลีเท่านั้นที่มีระบบชอนเซนะคะ ต่อไป 최근에는 반 전세 นะคะ ก็คือแบบ อ๋อ หนึ่งส่วนเป็นชอนเซนะคะ หนึ่งครึ่งส่วนนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก ห้าสิบ เป็นวอลเซทำได้นะคะ เชกุนนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ต่อไป 집을 구할 때 친한 친구와 직접 거래하는 것이 좋다 ไม่ได้นะคะ ตรง 직접 거래는 위험해요 นะคะ อันตรายนะคะ ต่อไป 보증금을 안전하게 돌려기 위해서 확정일자 นะคะ 일정 날짜 ต้องมีการชัดเจนนะคะ ต้องมีการคุยกันชัดเจนว่าวันที่อย่างเช่น จองไว้สองปีนะคะอ๋อ อีญอน ก็เราทำสัญญาวันที่เก้าอ๋อใช่ไหมคะ คูวอนก็ได้นะคะ คูวอนอีลิน ดังนั้นนับจากนี้ไปอีกสองปีนะคะ ก็ต้องเป็นคูวอนอีลิน อีชอน อีชิบอี เอ่อ อีชิบซัม อีชิบซา อะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นวันเดียวกันนะคะ รับเงินคืน โพจึงกึ่มคืนนะคะ ดังนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือซัมบอนนั่นเองนะคะ ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อไปชิปยุกนะคะอ๋อ 내용 옳은 것 นะคะ 내용 옳은 것 한국에서 사용되는 통신수단 통신수단 เนี่ยก็ เค ที เอส เค ที อ๋อ แอล จี นะคะ พวกนี้เราใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ลองมาดูกัน Quick Service นะคะ 택배 본다 โพดะนะคะ Quick Service 택배 เนี่ย ก็เป็นการบริการด่วนนะคะ โดยการส่งทาง การส่งทางไม่ว่าจะเป็น เค ที เอ็กซ์ หรือส่งอะไรก็แล้วแต่วันเดียวรับได้อะไรเงี้ย ส่งเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยนะคะ เค ที เอ็กซ์ หรือว่า ชิเวบอสสื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมี เราเรียกว่าใช้บริการอันนี้นะคะ 저렴하게 사용할 수 있다 저렴하다 นี่แค่ประหยัดนะคะ ไม่ได้ประหยัดนะคะ แพงนะคะ ข้อนี้ไม่ถูกนะเอ่อ 한국에서 유선 전화 유, 유선 전화 ก็คือโทรศัพท์ที่มีสายนะคะ 더 이상 사용하지 않다 않다 ใช้อยู่นะคะ ในบ้านก็ใช้อยู่นะคะ ชีพหรือว่าเฮซายังใช้อยู่นะคะ ต่อไป 택배 회사나 편의점 통해 서비스를 이용할 수 있다 อันนี้ถูกต้องนะคะ อืม 택배 ส่งส่งแท็กแป้นะคะ ส่งที่편의점ก็ได้นะคะ ต่อไป 스마트폰 도시 중심으로 보급 어, 되어 어, 사용하는 데 제한이 있다 อ๋อ อันนี้สมาร์ทโฟนนะคะ ใช้ได้ ทั่วโลกเลยค่ะ เออทั่วโลกแล้วก็ทั่วประเทศเลยค่ะ ถ้า국내 อืม ก็คือ 사용하다 นะ ดังนั้นผิดนะคะ ดังนั้นข้อที่ อ๋อ 내용은 옳은 것 ก็คือข้อ สาม ข้อเดียวนะคะ ต่อไปข้อ สิบเจ็ด นะคะ 옳은 방법 옳은 방법 무엇은 방법이요? 한국 의료기관 นะคะ 의료기관 동네 의원 보건소 종합병원 นะคะ 한의원 นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูทีละข้อเลย 보건소는 국가가 운영하는 공공 보건기관이다 อันนี้ถูกต้องนะคะ เป็นของกุกกาเนาะ 보건소 นะคะ 어, 병이 심하지 않은 경우는 우선 종합병원 가다. 아니요. 보건소 아니면 동네 가요. ปกติไป동네 의원นะคะ คลินิกใกล้บ้าน 어, 갑자기 크게 다칠 때 빨리 택시를 타는 병원, 타고 병원에 가요. อันนี้ต้องเรียก หนึ่งหนึ่งเก้า ก่อนนะคะ 구급차ก่อน อืม ต่อไป 한 의원과 한방병원 이용할 때는 진료 의료 의뢰서 นะคะ นี่ใบส่งตัวนะคะ 필요해요. 한의원 หรือว่า한방병원เนี่ยไม่ได้ใช้นะคะ เราจะใช้ที่นี่ค่ะ กรณีที่보건소ส่งไปหรือว่า동네의원ส่งไปหรือว่า 한의원ส่งไปนะคะ ดังนั้นเอ่อ의료서เนี่ยจะใช้กับโรงพยาบาลใหญ่นะคะ ดังนั้นข้อนี้ผิด ข้อนี้ผิด ข้อนี้ผิดนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกคือข้อหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ สิบแปด นะคะ อันนี้โยงเส้นนั่นเองนะคะ 화재 났을 때 일일구, 도둑 들었을 때 일일이, 인터넷 범죄 발생했을 때ไซเบอร์นะคะ นี่ตำรวจไซเบอร์นะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือ voice phishing นะคะ โทรได้ ต่อไปนะคะ อันนี้공공부조의 한 형태 갑작스럽게 어려울 일은 당해 생계 유지, 생계 유지 어려운 초, 저소득층 가구를 지원하는 제도는 긴급복지 지원 제도입니다. นะคะ อันนี้จำไปเลยนะคะ ต่อไป 유네스코가 문맹 퇴치 산업에 นะคะ ธุรกรรมเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการทำให้คนไม่รู้หนังสือหายไป บุคคลที่ได้รับการยกย่องนะคะ ว่าได้มีความประสบความสำเร็จนะคะ ขึ้นคงประสบความสำเร็จอย่างใหญ่ใหญ่หลวงเลยค่ะ ออกไปทั่วโลก คนที่มีบทบาทตรงนี้นะคะ ก็คือพระเจ้าเซจงค่ะนะคะ ซึ่งใช้หลักทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการประดิษฐ์ตัวอักษรเกาหลี ให้พลเมืองผู้ไม่รู้หนังสือได้เรียนนะคะ ดังนั้นท่านก็ได้รางวัลเซจงแทวังซังนั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็เอาไว้กันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันที่การเรียนในห้องเรียนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ